Giggs with a shot. Sheringham!
สวัสดีครับพบกับ เอ็ม ยู Ppan Sport ครับแล้วก็กับสวัสดีแฟนผีกันทุกท่านนะครับ เมื่อหลายสัปดาห์ที่ผ่านมามีสื่อได้เปิดเผยว่าแมนยูได้ส่งสเกาต์ไปดูฟอร์มนักเตะรายหนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือโซฟิยาน อาราบัตมิดฟิลด์กองกลางตัวรับของสโมสรฟิออเรนติน่า ในเวลานั้นนะครับหลายคนก็คิดว่าอาจจะเป็นข่าวที่ห่างไกลกันมากนัก เพราะไม่มีวี่แววว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นจริงและไม่มีสื่อหลักสื่อไหนที่จะออกมาเปิดเผยเรื่องดังกล่าว จนมาถึงช่วงเวลานี้โซฟิยาน อาราบัตเริ่มเชื่อมโยงกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นเรื่อยๆโดยสื่อได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นสนใจในตัวของโซฟิยานจริงและพร้อมที่จะยื่นเงินค่าตัวให้กับสโมสรฟิออเรนติน่าพิจารณาแล้วโดยค่าตัวของโซฟิยานนั้นก็คาดว่าน่าจะประมาณอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านยูโรด้วยกันประเด็นก็คือโซฟิยานนั้นแฟนผีหลายคนก็อาจจะไม่รู้จักชื่อนี้เขาคือใครมีประวัติยังไงเดี๋ยวทาง เอ็ม ยู Ppan Sport Club จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ในวัยเด็กของโซฟิยานนั้นได้รับการฝึกฝนกับสโมสร เอฟ ซี อูเทคซึ่งเขานั้นสามารถที่จะแจ้งเกิดในระดับลีกอาชีพโดยแสดงฝีมือเก่งอย่างเกินวัยโดยเจ้าตัวนั้นมีอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นและคนที่ทำให้ซาฟิยานแจ้งเกิดนั่นก็คืออีริกเทนฮากนั่นเองสมัยที่เขายังคุมทีม เอฟ ซี อูเทค ในณเวลาขณะนั้นนะครับอีริกเทนฮากได้ตัดสินใจมอบตำแหน่ง สิบเอ็ด ตัวจริงให้กับโซฟิยาน โดยให้โซฟิยานนั้นได้ประจำตำแหน่งในกลางรับแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะมาเน้นรับอย่างเดียวเท่านั้นแม้ว่าจะเป็นทีมขนาดกลางแต่อูเทคก็มีระบบการเล่นที่เป็นแนวรุก ทำให้โซฟิยานรับบทบาทในการเล่น double pivot คือการขึ้นมาช่วยเหลือในเกมรุกรวมถึงการตัดบอลตั้งแต่แดนหน้าเพื่อชิงจังหวะที่เด็ดที่ขาดในการสร้างสรรค์ประตู แม้ภารกิจจะเพิ่มขึ้นแต่โซฟิยานนั้นกลับทำหน้าที่อย่างเกินวัยและส่งผลให้เซบาสเตียนอันแลนั้นโดดเด่นในเรื่องศูนย์หน้าจากการปั้นเกมของโซฟิยานอาราบัตด้วยเช่นกันจนในช่วงนั้นเขาได้รับความสนใจจากสโมสรเฟเนยูดเขาได้ตัดสินใจไปเฟเนยูดทันทีเพื่อคิดว่าจะต้องก้าวมาในอาชีพของเขาแต่นั่นก็คือว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของเขาครั้งแรกเขาไม่สามารถที่จะเป็นตัวจริงได้ส่วนมากก็จะเป็นนั่งตัวสำรองเป็นส่วนใหญ่ในฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า โซฟิยานย้ายทีมไปยังคลับบรูซเขาได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอทั้งยังเพิ่มความสามารถของตัวเองไปอีกขั้นจากการเล่นกองกลางตัวรับที่ยืนแบบ double pivot ก็กลับมายืนแบบโดดๆคนเดียวเก็บแนวรุกได้อย่างอยู่หมัดโดยไม่จำเป็นต้องมีคนช่วยซึ่งเป็นหน้าที่หลักของกองกลางตัวรับระบบเกมแบบ สี่ สาม สาม จนต่อมาเขาได้ร่วมกับฟิออเรนติน่าที่เป็นพลพรรคม่วงมหากาฬเขาก็ไม่สามารถที่จะยึดตำแหน่งตัวจริงได้อย่างถาวรทันที แต่ยังมีโอกาสได้เข้าเป็นตัวสำรองแบบประปรายจนเวทีฟุตบอลโลกทีมชาติซาฟิยานก็สร้างตัวตนได้อย่างน่าทึ่งโดยเฉพาะการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง โซฟิยานสามารถที่จะพาทีมชาติโมนาโกเข้าสู่รอบ สี่ ทีมสุดท้ายได้ เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในตำแหน่งมิดฟิลด์กองกลางตัวรับ ที่มีเทคนิคทางด้านการยืนตัดบอลคู่ต่อสู้ได้เป็นอย่างดี และสามารถที่จะจ่ายบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างแม่นยำอีกด้วย และจังหวะที่เขาสามารถทำ killer pass สวยๆให้กับทีม นั่นก็หมายความว่าเขาคือแกนกลางสำคัญแดนกลางตัวรับที่มีการเคลื่อนบอลให้กับทีมได้เป็นอย่างดี อีริกเทนฮากมีแนวโน้มว่าต้องการสร้างทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าสู่ยุคใหม่ ในระบบเกมแบบ สี่ สาม สาม โดยมีกองกลางตัวรุก สอง คนที่มีเมสันเมาท์และบรูโน่เฟอร์นันเดส ส่วนกองกลางตัวรับนั้นอีริกเทนฮากไว้ใจทางด้านคาเซมิโร่เป็นตัวหลัก และนี่ก็เป็นเหตุผลที่อีริกเทนฮากนั้นต้องการตัวของโซฟิยาน เพื่อให้เจ้าตัวสับเปลี่ยนหมุนเวียนทางด้านตัวหลักอย่างคาเซมิโร่ที่มีความถี่โปรแกรมการเตะจะเห็นได้ว่าฤดูกาลที่แล้วแทบจะหมุนเวียนนักเตะไม่ทัน ตัวสำรองที่แทบจะไม่สามารถที่จะสอดแทรกตัวจริงได้ จึงเป็นเหตุผลทำให้อีริกเทนฮากนั้นมองตัวสำรองที่มีฝีมือใกล้เคียงกับตัวจริง เพื่อผลระยะยาวในการแข่งขันต่อไป อย่างที่ทราบกันก่อนหน้านี้อีริกเทนฮากตั้งใจที่จะพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช้ระบบ สี่ สาม สาม มาโดยตลอด ในช่วงเริ่มต้นที่เขาเข้ามาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น เขาได้ใช้ระบบ สี่ สาม สาม แต่ผลลัพธ์ก็คือแพ้ทั้งสองนัดติด ชนิดที่แบบแพ้แบบถล่มทลาย อีริกเทนฮากจึงต้องปรับมาเป็นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ไปก่อน เพราะว่านักเตะไม่เข้าใจระบบ สี่ สาม สาม เลย ในเมื่อกองกลางอย่างสกอตต์มิเทลมิเนและเฟสนักเตะทั้งสองนั้นไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ในระบบนี้ได้ โดยต้องใช้พละกำลังในการวิ่งขึ้นลงและการ pressing บอลได้เป็นอย่างดี สำหรับความยากง่ายในการคว้าตัวของโซฟิยานนั้น สื่อก็รายงานว่าอีริกเทนฮากนั้นยังให้ความสนใจทางด้านโซฟิยานอาราบัตอยู่ แต่ก็ต้องให้ได้เป้าหมายผู้เล่นทั้งสองรายก่อน นั่นก็คือตำแหน่งผู้รักษาประตูอย่างอันเดโอนาน่าและตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างรามุสฮอยลุน คาดการณ์ว่าดีลระหว่างโอนาน่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะเสร็จเร็วๆนี้ อย่างล่าสุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอินเตอร์มิลานสามารถที่จะตกลงค่าตัวของโอนาน่าร่วมกันได้แล้ว จากก่อนหน้านี้ที่อินเตอร์มิลานยืนยันต้องการค่าตัวถึง หกสิบ ล้านยูโรด้วยกันสำหรับอเดนโอนาน่าแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันที่จะไม่ยื่นสูงกว่า ห้าสิบสาม ล้านยูโร ล่าสุดสื่ออังกฤษหลายสำนักรายงานตรงกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอินเตอร์มิลานได้ตกลงค่าตัวของโอนาน่าเป็นที่เรียบร้อยสำหรับมูลค่าค่าตัวของโอนาน่านั้นที่แมนยูกับอินเตอร์มิลานตกลงราคานั้นก็คือ ห้าสิบ ล้านยูโรด้วยกัน บวก add-on อีก ห้า ล้านยูโร ขณะที่ค่าเหนื่อยของผู้รักษาประตูแคเมรูนนั้น หากย้ายมาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด เดอะซันก็เปิดเผยว่าอยู่ที่ประมาณที่ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น หากอันเดโอนาน่าย้ายมาสู่รังโอลด์แทรฟฟอร์ดจริง นี่ก็เป็นนักเตะรายที่สองแล้วที่ย้ายมาซัมเมอร์นี้ ต่อไปรายที่สาม อีริกเทนฮากก็ต้องหากองหน้าตัวเป้าอย่างแท้จริง เพราะนั่นคือตำแหน่งที่ขาดชัดเจนเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แมนยูก็ต้องขายนักเตะให้ได้ แล้วนำเงินนักเตะที่ขายออกเหล่านั้น มาซื้อกองหน้าตัวเป้าที่อีริกเทนฮากต้องการอย่างแท้จริง ก็จบไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ